สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ มัน อยู่ที่เถียงนาเหมือนเดิม นะครับ ชัดไหมเนี่ย โอ้ยไม่ชัดอีกแหละ แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับผมนี่ ก็ เป็นเหรียญสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับวันนี้มาชมเหรียญสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับรูปเต็มวงนะครับเดี๋ยว องค์เล็กนิดนึง องค์เท่ากับเหรียญ25 สตางค์เลยนะครับเดี๋ยวปรับ ความชัดใหม่ก่อน เอ๊ะทำไม อ่ะนะครับเหรียญเล็กๆเท่ากับเหรียญบาทนะครับผมอ่ะ หากล้องก่อน เอา กล้องมาส่องก่อน นะครับ ก็เป็นเหรียญสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับรุ่นเขาเรียกเป็นวัตถุมงคลรุ่น108ปีวัดระฆังนะครับ เห็นไหม นะครับเดี๋ยว ไหนอ่ะนี่22 มิถุนายน 2523นะครับจัดสร้างปี 2523 นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้เขาสร้างนะครับเนื่องในวาระที่ครบรอบ108ปีของสมเด็จพุฒาจารย์โต นะครับ2 ปี 2523 นะครับปี 2523 22 มิถุนายนนะครับปี 2523 นะครับ108 ปีวัดระฆังนะครับเป็นพิธี เป็นวัตถุมงคลที่เป็นหนึ่งในพิธีของวัดระฆังที่เป็นพิธีใหญ่พิธีเสกมหาพุทธาภิเษกใหญ่นะครับผม ก็เขาก็สร้างกันอยู่ หลายวัตถุมงคลอยู่หลายอย่างนะครับทั้งรูปหล่อทั้งเหรียญแล้วก็ทั้งพิมพ์ของพระสมเด็จนะพระสมเด็จพิมพ์พระประธานไหม นะฮะพระสมเด็จไม่มีนะ <laughs> ผมไม่มีพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จราคาก็หลักพันใช่ไหมฮะ108ปีนะครับของไม่แท้มีนะครับของเลียนแบบมีนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญนะครับเหรียญเล็กๆนะครับแต่ว่า ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่อยู่ในพิธีนั้นเหมือนกันก็คือพิธีใหญ่นั่นแหละนะครับผมจัดสร้างนะครับ22 มิถุนายนเสกใหญ่นะครับ22 มิถุนายน 2523 นะครับโดย เกจิคณาจารย์ในยุคนั้นนะครับเกจิคณาจารย์ในยุคนั้น มีใครบ้างล่ะบัดทีเนี้ย นะครับก็เขาบอกก็มี เขาเรียกเป็นงานปลุกเสกหมู่นะครับปลุกเสกใช้เขาเรียกมหาพุทธาภิเษกก็คือมีเกจิหลายๆองค์มาร่วมปลุกเสกนั่นแหละถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเราเนี่ย นะครับ มีใครบ้างเนาะจำได้ไหมล่ะบัดทีเนี้ย มีใครบ้าง นะครับ ก็มีนะครับ ของปี23ใช่ไหมฮะปี23ทันหลวงปู่โต๊ะอยู่ตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลเขาบอกมีนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลี นะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี นะครับหลวงพ่ออุตมะ วัดอะไรนะวังวิเวกการามใช่ไหมที่อยู่กาญจนบุรีไหมหลวงพ่ออุตมะเนี่ย นะครับแล้วก็ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับหลวงเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆัง นะครับหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง นะครับหลวงพ่อเปืองวัดบางคานหลวงพ่อดี วัดพระรูป หลวงพ่อแช่มวัดตะก้องเฮ้ยไม่ใช่ หลวงพ่อแช่มวัดดอนเยหอม ไอ้นครปฐมนี่มีอยู่2หลวงพ่อแช่มนะ สายนครปฐมเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองหลวงพ่อแช่มนะไม่รู้ว่ามีกี่หลวงพ่อแช่มแต่ที่หลักๆที่มีชื่อเสียงจะมีอยู่2จะมีอยู่หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมกับหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนะครับคนละแช่มกันนะครับคนละแช่มกันนะครับผม อันนี้ก็ในพิธีปี2523เนี่ยเป็นหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมหลวงพ่อ เมียนวัดโพกบเจ้านะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงพ่อเกตวัดเกาะหลักหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่าหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่อง หลวงเจ้าคุณวิเชียนวัดเครือวันหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันไหมวัดสารวันวัดป่าสารวันโคราชนะฮะพระอาจารย์เฉลิมวัดพญาติการามหรือวัดพญาตนะครับหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตร หลวงพ่อเสงวัดกัลยาหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลแล้วก็ หลวงพ่อเริ่ม หลวงพ่อเริ่ม วัดจุกกระเชอนะครับหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็มีเยอะแหละมี <laughs> มีเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คร่าวๆที่มีชื่อเสียงที่ได้ร่วม ในวาระนี้นะครับเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงที่มาร่วมในวาระนี้ก็โอ้แค่นี้ก็เหลือกินแล้วแหละนะครับ ที่เอ่ยนามท่านมาเนี่ยนะฮะก็แค่นี้ก็เหลือกินแล้วในความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประกอบพิธีนะครับตามแบบฉบับโบราณของวัดระฆัง นะครับในส่วนของพระสมเด็จน่ะ ในส่วนของพระสมเด็จรุ่น108ปีเขาบอกก็รวบรวมมวลสารของ พระลักของสมเด็จวัดระฆังวัดบางขุนพรหมเก่าเนี่ย นะก็รวบรวมมาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ทั้ง อะไรนะผงธูปผงดอกไม้ ผงอะไรต่างๆเนี่ยในสูตรของวัดระฆังเนี่ยก็ถือว่าทำได้เขาเรียกทำได้ดีพอๆกับรุ่น100ปี รุ่นอนุสรณ์100ปีวัดระฆังนะครับ108ปีใช่ไหมฮะก็มี อนุสรณ์100ปี นะฮะถ้าอนุสรณ์100ปีวัดระฆังราคาก็จะแพงหน่อยนะครับราคาก็เป็นหมื่นพิมพ์สวยๆก็เป็นแสนนะครับส่วน108ปีราคาก็ยันไปที่หลักร้อยนะครับก็จนถึงพันกลางนะครับแต่เหรียญอย่างเงี้ยวัตถุเหรียญก็คือถ้าพูดถึงสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาจะนิยมเป็นพระสมเด็จมากกว่าจะนิยมเป็นเนื้อผงมากกว่าส่วนเป็นโลหะรูปหล่อหรือเหรียญอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยนิยมกันพูดง่ายๆคือไม่มีราคา นะฮะราคาไม่ใช่ว่าไม่มีราคานะมีราคาแต่ไม่แพงเท่ากับ พระพิมพ์ที่เป็นพระสมเด็จ นะครับหรือพูดง่ายๆคือไม่ได้รับความนิยมเท่ากับประเภทพระผงนะครับผม ก็ จะประมาณนั้นนะพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของวัดระฆังที่น่าสะสมไม่ใช่ว่าแค่น่าสะสมหรอกเราจะสะสมไว้ทำไมเนี่ย <laughs> นะเป็นไม่เอาไปว่าเช่ามาแล้วก็แขวนคอนะครับบูชาแขวนคอพึ่งพุทธคุณได้เลยนะครับองค์เล็กๆเหมาะสำหรับ เด็ก เด็กบ้างสตรีบ้างที่ไม่อยากแขวนองค์ใหญ่นะครับโดยเฉพาะเด็กๆแล้วก็สุภาพสตรีนั่นแหละครับนะครับแบบนี้ก็เลี่ยมทองขึ้นคอได้เลยแหละนะครับราคา นะฮะราคาก็ ยังไม่ได้สูงมากนับอย่างเหรียญอย่างเงี้ยนะฮะราคาอยู่หลักร้อยอยู่เลยนะครับราคาอยู่ที่ สวยๆก็ไม่เกิน ปัจจุบันนี้ไม่เกินเท่าไหร่ ไม่เกินพันไหม ไม่เกิน 1,000 นะผมว่าเนี่ยราคากลางๆก็อยู่ประมาณ 400-500 นะครับราคากลางๆก็อยู่ประมาณสัก 400-500 นะครับอย่างต่ำก็ต้องมีละ300ใช่ไหมฮะ อย่างต่ำก็ต้องมีละ300ในส่วนของ เหรียญรุ่นนี้นะฮะเหรียญรุ่นนี้แต่อย่างอื่นก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลประเภทอื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับนี้ราคากลางไม่รู้ว่านิ่งกันอยู่เท่าไหร่แต่เอาง่ายๆก็คือหลักร้อยนั่นแหละ500บวกลบ ต้องพูดอย่างนี้500บวกลบ นะลบจาก500เท่าไหร่นะครับหรือบวกจาก500เท่าไหร่นะครับก็ว่ากันไป นะครับเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของวัดระฆังที่พิธีดีพิธีใหญ่ที่นำมาให้ชมกันนะครับปัจจุบันนี้ของเลียนแบบไม่รู้ว่ามีหรือยังผมว่าของเลียนแบบก็น่าจะมีแล้วแหละหรือเหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊เนาะยังไม่ได้เช็คเลยเพิ่งได้มานะฮะเจอในกองนี่แหละกอง10 บาทนี่แหละ นะฮะพวกนึกด้วยว่าเหรียญเล็กมั้ง <laughs> เหรียญเล็กคนก็เลยหาไม่เจอผมไปแล้วเจอก่อนได้มาก่อนมั้งนะฮะ ก็ ของไม่แท้ไม่รู้ว่ามีหรือยังนะฮะแต่ว่าไอ้ที่เป็นพิมพ์พระสมเด็จเนี่ยมีแล้วนะครับพระสมเด็จเนี่ยมีไม่แท้ออกมาแล้วนะครับพร้อมกล่องด้วยนะครับแต่ก็เนื้อมันจะไม่เหมือนนะครับเนื้อไม่เหมือนแล้วก็ เขาเรียกเนื้อมันไม่ได้ดูอันนั้นเหมือนกับไอ้ของแท้นะครับในส่วนของพระสมเด็จมีเก๊แล้วนะครับแต่ว่าเหรียญไม่รู้ว่ามีเก๊หรือยังเอ้ามาดูหน่อยผมก็ยังไม่ได้เช็คเลย <laughs> แต่ว่าดูจาก เขาเรียกอะไร ดูจากที่เราได้มาดูจากตาเปล่าเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยผมว่ามันแท้ผมว่าเป็นเหรียญแท้นะครับแท้ดูง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะประมาทหรือเปล่ายังไม่เช็คเลยเอามาทำคลิปก่อนเลย <laughs> นะฮะเอ้าผมว่าแท้อ่ะนะเอ้าดูรายละเอียดหน่อยสิ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้แท้ไม่แท้นะฮะอ่ะ นะครับปั๊บนี่ ปั๊บนี่เห็นไหมฮะปี23เห็นไหมฮะการแกะบล็อกแกะพิมพ์ฮะหน้าตาเห็นไหมฮะคมชัดนะฮะคมชัดลึกรายละเอียด หู เห็นไหมฮะใบหูเดี๋ยวเหรียญเล็กแล้วจับลำบากเนาะ นี่ ใบหูใบหน้าลายผ้ามือการแกะเห็นไหมฮะ อ่อนช้อยงดงามไม่แข็งนะครับไม่แข็งทื่อ นะครับไม่แข็งทื่อนะฮะเห็นไหม นะครับ ปัจจุบันผมยังไม่ได้เจอของเลียนแบบก็เลยไม่รู้ว่ามันเก๊ยังไง แล้วก็ มันแท้ยังไง <laughs> เอาเป็นว่านี่แหละนะฮะ ผมว่าแท้ดูง่ายแล้วนะฮะในบรรดาเพราะว่าไปดูในข้อมูลการจัดสร้าง ไปดูใน อินเทอร์เน็ตที่เขาลงข้อมูลไว้มันก็เป็นแบบนี้เหมือนผมนี่แหละนะฮะก็มีรายละเอียดเหมือนกันนี่แหละนะฮะนะครับนี่ ด้านหน้าของสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับเต็มองค์นะครับนี่ นะครับ แบบนี้ก็ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นอะไรบ้างวัดระฆัง นะครับโฆสิตารามนะครับวัดระฆังโฆสิตาราม อนุสรณ์108 ปีนะครับอนุสรณ์108 ปีนะครับแล้วก็เป็นรูประฆังคว่ำ นะครับสมเด็จนะฮะสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับสมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับพรหมรังสีแล้วก็22 มิถุนา2523เห็นไหมตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นแท่ง ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งเป็นแท่ง นะครับดูสวยงามคมชัดลึกนะครับขอบตัดปี23เป็นยังไงบ้างก็บอกดูขอบตัด ผมก็ไม่ได้นี่ ชัดไหม นี่คือขอบตัดปี23ขอบตัดเหรียญนะครับ นี่ ก็ตัดครึ่งฉีกครึ่งนั่นแหละ ตัดครึ่งฉีกครึ่งนั่นแหละนะฮะ นะครับผม ก็ เป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพเขาเรียกอะไรสภาพแบบเกือบ 100% เนาะยังไม่ได้โดนสัมผัสมาก ยังจะโดนสัมผัสกับผมคนแรกนี่แหละมั้งสัมผัสเนี่ย <laughs> สึกซะนอหนอนี่เห็นไหมฮะ หน้าตาคมชัด ปึ๊บแบบนี้ นะครับเป็นรูปของ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ราคาก็500บวกลบก็ไม่รู้ว่าลบลงเท่าไหร่ ราคาบวกลบนะลบจาก500เท่าไหร่บวกจาก500เท่าไหร่หรือลบจาก500 490เหลือ10บาท <laughs> นะฮะเหลือ10บาทนะฮะเอาตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับนี่แหละมนต์เสน่ห์ของการเขี่ยกองประคองชีพนะครับการเขี่ยกองก็ นะฮะก็เจอก็ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาไม่เจอคนอื่นเขาเจอแต่เขาไม่อยากได้มั้งหรือยังไง นะครับ ผมก็ เสียดายพิธีดี พิธีดีเสียดาย แล้วก็เอามาแขวนเอามาเลี่ยมองค์เล็กๆเอามาเลี่ยมผมยิ่งชอบแขวนองค์เล็กอยู่ เดี๋ยวเอามาเลี่ยมแขวนอีกสัก องค์นะฮะหรือเอาไว้เลี่ยมให้ลูกให้หลานนะครับเนี่ยเลี่ยมพลาสติก เลี่ยมพลาสติกเนี่ยเอาไปเลี่ยมพลาสติกแล้วก็เลี่ยมให้ลูกให้หลานนี่แหละ นะครับสำหรับ เหรียญนะครับผมวัตถุมงคลรุ่นนี้นะองค์เล็กๆนะครับไม่ได้เขาเรียกไม่หนัก เบาๆดีนะฮะราคาก็เบากระเป๋าด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของวัดระฆังที่ น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาอีกรุ่นหนึ่งนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับพิธีดีพิธีใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมครับฟัง ลายจากลายนามเกจิคณาจารย์ที่เข้าร่วมในพิธีเนี่ยนะฮะมีแต่แบบสุดยอดระดับประเทศทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าคิดว่าในอนาคตเนี่ยยังไงก็ต้องราคาก็ต้องขยับขึ้นอย่างแน่นอนนะครับราคาขยับขึ้นทุกปี ขยับขึ้นแน่นอนนะครับตามความต้องการของกลไกการตลาดไม่แน่นะพระพิธีดียังไงก็ต้องมีประสบการณ์ พระพิธีดีเกจิดังเนี่ยนะฮะไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องมีประสบการณ์นะครับผมต้องมีประสบการณ์แน่นะฮะ ก็แล้วก็ราคาก็ต้อง ขยับแน่นะครับเพราะว่า พิธีเขาเรียกอะไร อายุพระด้วยแหละปี23ใช่ไหมแล้วก็เกจิคณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน วัตถุมงคลนะครับของวัดระฆังที่พิธีดีพิธีใหญ่นะก็ใกล้เคียงนะพอๆกับ ไออนุสรณ์รุ่น100 ปีนั่นแหละแต่อันนี้เป็นรุ่น108 ปีรุ่น100 ปีนี่ปี 2515 ใช่ไหมอนุสรณ์100 ปีวัดระฆังเนี่ย ปี 2515 อันนี้ก็อนุสรณ์100 ปี อนุสรณ์108 ปีก็เป็นปี 2523 นะครับก็ห่างกันประมาณสัก8 ปีในการจัดสร้าง นะครับอ้าวนะครับชอบ รุ่นไหนนะครับชอบแบบไหนนะครับรุ่นไหนของสายวัดระฆังก็ลองไป พิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เช่าตามกำลังศรัทธาที่เรามีนะครับก็เช่าตามที่ชอบแบบไหนก็เช่าแบบนั้นนะครับอีกที่สำคัญก็ตามกำลังศรัทธาที่เรามีนะครับราคาก็ไม่ได้ตายตัวนะฮะราคาก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ปล่อยเช่าแล้วก็ผู้ขอเช่าที่จะตกลงเจรจาตกลงกันเองนะฮะ เผลอๆพูดถูกคอกันถูกใจกันให้ฟรีเลยก็มีนะ <laughs> นะให้กันฟรีๆเลยก็มีมันไม่ได้ตายตัวนะครับเพราะว่าหลวงพ่อก็ไม่ได้เขียนราคาพระไว้ที่เหรียญด้วยนะฮะก็เลยต้องขึ้นอยู่กับพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายที่จะตกลงกันเองนะครับผมแต่อันนั้นที่ว่า มันก็ต้องมีราคากลางที่เขาเรียกเขาหมุนเวียนกัน ราคากลางหมายความว่าเขาคือคนส่วนมากเนี่ยเขาเปลี่ยนมือเขาหมุนเวียนกันประมาณเนี้ย ก็เลยว่าเนี่ยราคาก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนั่นแหละความพึงพอใจของสองฝ่ายนั่นแหละเป็นที่ตั้งแล้วก็เป็นหลักสำคัญนะครับผมนะครับอ้าวโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับเก๊บ้างไม่แท้บ้างไม่แท้บ้างดูไปนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรดู ก็มาดูเล่นๆไปนะครับถ้าไม่ดูก็เปิดทิ้งไว้ก็ได้ <laughs> นะเป็นกำลังใจให้กันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ในการไปเขี่ยกองประคองชีพนะเขี่ยกองหาพระมาโม้นี่แหละนะฮะนะครับผมอ้าวโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ